พยัญชนะนิรุตติและคำเจรจาเพื่อแสดงธรรม5ประการ พยัญชนะนิรุตติและคำเจรจาเพื่อแสดงอรรถ5ประการ ธรรมนิรุตติเป็นอย่างหนึ่ง อัฏฐานิรุตติเป็นอย่างหนึ่ง พระโยคาวจรรู้นิรุตติต่างๆเหล่านี้ด้วยญาณใด เป็นอันรู้เฉพาะนิรุตติต่างๆเหล่านี้ด้วยญาณนั้นนั่นแล เพราะเหตุดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในความต่างแห่งนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ญาณในธรรม5ประการ ญาณในอรรถ5ประการ ญาณในนิรุตติ10ประการ ญาณในธรรมเป็นอย่างหนึ่ง ญาณในอรรถเป็นอย่างหนึ่ง ญาณในนิรุตติเป็นอย่างหนึ่ง พระโยคาวจรรู้ญาณต่างๆเหล่านี้ด้วยญาณใด เป็นอันรู้เฉพาะญาณต่างๆเหล่านี้ด้วยญาณนั้นนั่นแล เพราะเหตุดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในความต่างแห่งปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ